EP 54 ทำลายมันซะสิ้นเสียงท่านหงห้าก็เข้ามาพร้อมกับเปียวจือและอีกหลายสิบคนก็กรูกันเข้ามาทันทีที่เข้ามาเขาก็สั่งเปียวจือทันที ล็อกประตูและไม่ต้องให้ใครเข้ามา เปียวจือรีบพยักหน้ารับคำสั่งทันที รับทราบท่านหงห้า พี่เจ็ดมองไปที่ท่านหงห้าอย่างตกตะลึงสมองของเขาเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตอย่างสมบูรณ์ท่านหงห้าราชาของเมืองจินหลิง พี่เจ็ดเป็นเพียงหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลในเขตท้องถิ่น แต่ท่านหงห้าเป็นราชาของเขตทั้งหมด ทุกคนบนท้องถนนต้องมาทำความเคารพท่านหงห้าถึงในเมืองหลัก เขาไม่เคยคิดฝันเลยว่าเขาที่มาช่วยเจ้าตรงจัดการกับเรื่องเล็กน้อยนี่ไปกระตุกหนวดเสืออย่างท่านหงห้าได้ เจ้าตรงไม่รู้จักท่านหงห้าเมื่อเห็นท่าทางตกตะลึงของพี่เจ็ดเขาก็ขมวดคิ้วและถามว่า พี่เจ็ดเกิดอะไรขึ้น ตาแก่นี่เป็นใคร ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาพี่เจ็ดก็ตัวสั่น ด้วยความตกใจเขาจับผมของเจ้าตรงและต่อยไปที่หน้าเจ้าตรงอย่างรุนแรงต่อยจมูกของเจ้าตรงและมองดูเลือดที่ไหลออกจากรูจมูกทั้งสองข้างของเขาพี่เจ็ดกัดฟันและสาปแช่ง ไอ้เจ้าถ้าแกอยากตายอย่าลากฉันมาตายด้วย นี่คือท่านหงห้า อะไรนะ เจ้าตรงตกใจในทันใด ท่านหงห้า ราชาของเมืองจินหลิง ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ท่านหงห้าในตอนนี้เดินไปด้วยใบหน้าที่มืดมน และเตะเข้าที่เป้ากางเกงของพี่เจ็ดลูกเตะนั้นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัสเขาคุกเข่าลงบนพื้นทันทีด้วยใบหน้าไร้สีเลือด ท่านหงห้าจ้องมองเขาและพูดอย่างเย็นชา แม้แต่นายท่านเย่ยังกล้ายุ่ง แกไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้วใช่ไหม พูดจบท่านหงห้าก็หันไปพูดกับเย่เฉินทันทีและพูดอย่างละอายใจ นายท่านเย่ ผมมาช้าไปได้โปรดลงโทษผมด้วยครับ ท่าทีที่เคารพของท่านหงห้าที่มีต่อเย่เฉินทำให้ทุกคนในที่เกิดเหตุตกใจ เจ้าตรงตระหนักถึงว่าเขาไปยุ่งกับคนที่หาเรื่องด้วยไม่ได้เขาก็ตัวสั่น ด้วยความตกใจ เย่เฉินพยักหน้าให้หงห้าชี้ไปที่พี่เจ็ดและถามว่า คุณรู้จักไอ้หมอนี่ด้วยเหรอ หงห้า รู้จักครับเขาเป็นหนึ่งในลูกน้องของผมแต่ไม่ได้เจตนาที่จะยุ่งโมหน่วยท่านเย่ หากนายท่านต้องการจะทำอะไรได้โปรดพูดมาคำเดียวหงห้าจะทำทันที เย่เฉินพยักหน้าและพูด มันเป็นคนหยิ่งผยองเกินไปมันเข้ามาในห้องเพื่อที่จะฆ่าฉันคนอย่างมันจะอยู่ในสังคมนี้ก็คงจะเป็นอันตรายทำลายมันซะ ปล่อยให้ชีวิตของมันหลังจากนี้อยู่ไม่ได้ โดยไม่นั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต พี่เจ็ดรู้สึกกลัวขึ้นมาทันใดลำพังตัวมันเองแค่อาศัยเรื่องต่อยตีเพื่อเลี้ยงตัวเองถ้ามันกลายเป็นคนพิการที่ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยไม่มีรถเข็นจริงๆชีวิตมันหลังจากนี้จะยุ่งเหยิงแค่ไหน มันจะไม่ซวยไปตลอดชีวิตเลยหรือไง เขาคุกเข่าลงบนพื้นเดินเข่าไปต่อหน้าเย่เฉินแล้ว ร้องไห้พลางพูดว่า นายท่านเย่เป็นผมที่มันเป็นกบในกะลาไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย หลังจากนี้ผมจะไม่ทำให้นายท่าน ขุ่นเคืองอีก เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชา ฉันให้โอกาสแกแล้วไง แต่แกไม่รับเองพี่เจ็ดนึกถึงสิ่งที่เย่เฉินพูดกับเขาในเมื่อครู่คุกเข่าลง และร้องขอชีวิตเหมือนหมาตัวหนึ่ง เขาในตอนนั้นยังคงคิดว่าเย่เฉินกำลังรนหาที่ตายแต่ตอนนี้เขาตระหนักแล้วว่า ไม่ใช่เขาแต่ที่กำลังรนหาที่ตายมันคือตัวเขาเอง ด้วยความตื่นตระหนกเขาโขกหัวลงกับพื้นร้องไห้ทันทีพลางพูดว่า นายท่านโปรดให้โอกาสผมอีกครั้ง และไว้ชีวิตหมาตัวนี้ด้วย เย่เฉินไม่สนใจเขาอีกแต่เขามองไปที่หงห้าและถามว่า ยังไม่ลงมืออีกมัวรออะไรอยู่หน้าของหงห้าแข็งทื่อและรีบพูดทันที มานี่ หักขามันเป็นชิ้นๆทันใดนั้นลูกน้องอีกหลายคนก็รีบวิ่งเข้ามาและกดพี่เจ็ดลงกับราบกับพื้นแผ่เป็นรูปอ้าแขนขา ขณะนั้นเองเปียวจือก็ดึงแท่งเหล็กออกมาและก้าวไปข้างหน้าพี่เจ็ดยังร้องขอความเมตตาแต่เปียวจือยกท่อเหล็กขึ้นเหนือหัวของเขาและฟาดมันลงพัว กระดูกหัวเข่าขวาของพี่เจ็ดถูกทุบละเอียด อาการบาดเจ็บที่ถูกทุบจนกระดูกแตกละเอียดแบบนี้ไม่สามารถรักษาได้ ในชีวิตนี้พี่เจ็ดโอดครวญด้วยความเจ็บปวดแต่เย่เฉินก็พูดในตอนนั้น ยังไม่พอ หักขามันแค่ข้างเดียว มันยังสามารถใช้ไม้ค้ำยันได้ฉัน ต้องการให้มันนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิต เปียวจือพยักหน้าทันทียกท่อนเหล็กขึ้น และฟาดมันอีกครั้งที่หัวเข่าซ้ายของพี่เจ็ดพี่เจ็ดกลิ้งไปทั่วพื้นด้วยความเจ็บปวด และร่างกายของเขาก็ช็อกหงห้าพูดกับเปียวจือ เอาอะไรอุดปากมันเพื่อไม่ให้เสียงมันรบกวนคุณเย่ ครับท่านหงห้าหลังจากนั้นทันทีเปียวจือยัดผ้าก๊อซสองสามชิ้น เข้าไปในปากของพี่เจ็ดและโยนเขาลงบนพื้นมันก็นอนขดตัวเหมือนสุนัขที่ตายแล้ว เจ้าตรงหน้าซีด ด้วยความตกใจ และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเขาโกรธตัวเองมากแค่ไหนในตอนนี้ ก่อนที่เย่เฉินจะทำอะไรไปมากกว่านี้เขาก็คุกเข่าลงบนพื้นและก้มหัวลง เย่เฉิน นายท่านเย่ ผมผิดไปแล้วผมไม่ควรหยาบคายกับนายท่านโปรดนายท่านเมตตาหลิวลี่ลี่ก็ตกใจเช่นกันเมื่อเห็นเจ้าตงคุกเข่าลงและขอความเมตตาเธอก็ลงไปคุกเข่าและก้มหัวขอโทษ เย่เฉินกล่าวอย่างเย็นชา หญิงโฉดชายชั่ว แกคิดว่าถ้าแกขอความเมตตาจากฉัน ฉันจะปล่อยพวกแกไปจริง ๆ หรือ ช่างโง่และไร้เดียงสาจริง ๆ ทั้งสองคนตัวสั่นไม่หยุด ในเวลานี้มีคนสองสามคนในชุดดำเดินเข้ามาพร้อมกับคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุสองคนที่ถูกมัดคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุสองคนถูกทุบตีกระชามสภาพปังตายพวกเขาโยนคนวัยกลางคนทั้งสองนี้ลงกับพื้นแล้วโค้งคำนับให้เย่เฉิน คุณเย่คนที่คุณต้องการอยู่ที่นี่แล้วครับ เจ้าตงและหลิวลี่ลี่มองไปที่พวกเขาและเกือบจะช็อก คนวัยกลางคนและผู้สูงอายุสองคนนอนอยู่บนพื้นคือพ่อของเจ้าตงเจ้าไห่เหิงและหลิวเยว่เพ่อของหลิวลี่ลี่เย่เฉินบอกให้คนเทน้ำเย็นลงบนใบหน้าของเจ้าไห่เหิงและหลิวเยว่ทำให้สองคนนั้นตื่นจากนั้นจึงถามหลิวเยว่ไอ้แซ่หลิวลูกสาวของแกเป็นหญิงแพทยาและเธอเพิ่งทรยศสามีด้วยการมีชู้ แกรู้เรื่องนี้ไหม หลิวเยว่ตกใจกลัวเขาถูกทำร้ายก่อนที่เขาจะมาเมื่อรู้ว่าครั้งนี้ลูกสาวของเขาเป็นคนหาเรื่องขึ้น มาแต่เขาก็ยังคงส่ายหัวเพื่อปกป้องตัวเอง ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่อง เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่รู้เรื่องก็เป็นเพราะว่าแกเป็นพ่อที่ประมาทเลินเอง เปียวจือหักขาซ้ายมัน เหมือนกับไอ้เลวตัวเมื่อกี้นี้ ครับ เปียวจือพูดกับคนที่อยู่ข้างๆทันที กดมันไว้ หลิวเยว่ตะโกนด้วยความตกใจ ไม่ ช่วยด้วย หลิวลี่ลี่ก็ตะโกนด้วยความตกใจ พ่อเปียวจือไม่ลังเลเมื่อลูกน้องของเขากดขาของหลิวเยเซิน เขาก็หวดท่อนเหล็กลงทันทีและทุบลงไปอากหลิวเยเวินรู้สึกเจ็บปวดจนอยากตายหัวเข่าของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆและเขากลัวว่ามันจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ในชีวิตนี้ในขณะนั้นเย่เฉินก็ถามอีกครั้งฉันจะถามแกอีกครั้งลูกสาวของแกทำตัวร่านมีชู้ไทยสยศต่อสามีของเธออย่างลับๆแกรู้เรื่องนี้หรือไม่หลิวเยเวินร้องไห้และพูดว่าฉันรู้ฉันรู้เป็นเพราะฉันที่ไม่สั่งสอนเธอหลังจากนี้ฉันจะสั่งสอนเธอแน่นอนเย่เฉินตะคอกอย่างเย็นชา ตั้งแต่แกรู้เรื่องนี้ทำไมแกถึงไม่หยุดมัน แกรู้ว่าลูกสาวของแกทำผิดแต่ไม่สนใจและสั่งสอนนั่นไม่ใช่เพราะพ่ออย่างแกทำไม่ถูกต้องอย่างจงใจและตามใจพูดจบเขาก็ตะโกนใส่เปียวจือด้วยความโกรธเปียวจือหัก ขาอีกข้างของมัน